มาร่วมงานกับ โปรเจกต์นี้ครับอ่ะ
เออก็ยินดีมากนะครับที่ได้ ร่วมงานกับ Zomvivor ที่อยากร่วมก็เพราะว่า เป็นซอมบี้เรื่องแรกของประเทศไทย แล้วก็อยากจะรู้ว่า ซอมบี้ไทยเป็นอย่างไร ช่วยกันติดตามนะครับ
พอพอมีโอกาสได้ไปทำงานแล้วได้เห็นมวลแล้วมันความรู้ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ก็อยากให้ไปไปรุนดูใน ในซีรีส์ก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวจะ spoil
เดี๋ยวจะ spoil อ๋ออ่าคุณ spoil พูดเดียวไม่ได้งั้นไปพี่ป๊อกเลยแล้วกันก็ได้อย่างไง
พี่ป๊อกนะครับ
พี่ป๊อกแหละครับ
ค่ะ ก็ เอ่ออย่างเรื่องนี้นะคะ บางทีอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่อ่า ซอมบี้กันทั่วไปหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วด้วยอ่าเรื่องราวความมีเป็นที่ที่มาของซอมบี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน มันมันมันเกิดจากเรื่องของการส่งต่อความ คือเขาตั้งตั้งโจทย์มาว่าศรัทธาเนี่ยสามารถส่งต่อได้ทางสายเลือดหรือเปล่า
นะ spoil สุดๆเลย
spoil สุดๆ ก็คือเท่านั้นแล้วอันนั้นน่ะคือเป็นมันมันเลยเป็นที่มาของ การ อ่าเกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆ แล้วก็การส่งต่อเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสนุกของซอมบี้แบบไทยๆมันเป็นยังไงคะพี่ป๊อกค่ะ
ซอมบี้เราหล่อมาก
แค่นี้พอ
การันตี
หล่อเยอะไหมคะ
โอ้โหเป็นกองทัพเลยอะค่ะ ละลานตาไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะแต่งให้เขาดูไม่หล่อได้ยังไง เออ
บอกพี่ป๊อกแบบว่ามอเตอร์ไซค์เลยเหรอฮะ
มอเตอร์ไซค์
ขับยังไงฮะเลย
ขับไม่คล่องเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าเราก็ต้องไปซ้อมให้คล่องให้ได้อะค่ะ
มาพี่เวียร์
ครับ
การเวียร์ตัดสินใจมาร่วมโปรเจกต์นี้พี่เวียร์
ก็คล้ายๆอาชูเชาเลยครับ คือผมว่ายังไม่เคยเห็นที่เขา
พี่เวียร์ไปนิดนึงครับพี่เวียร์
ไม่เป็นไรครับ ผมผมเสียงดัง
โอเคโอเค
ก็คือมันมันมันรู้สึกว่า ตอนแรกเลยอะเราเรายังไม่เคย เห็น คนไทยทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้เลย เราได้ดูแต่แบบของต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเวลาเราทำเนี่ยเราจะเป็นยังไง แล้วพอเราได้คุยกับทางทางกล้ากับทางเติร์นซึ่งเป็นผู้กำกับและผู้เขียนบทและกำกับร่วมเนี่ย มันน่าสนใจครับ ผมผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องแบบซอมบี้ที่แบบที่ที่ที่แบบวิ่งหนีกันแล้วก็ มันมีหลาย ๆ อย่างในเรื่องที่ที่มันมีความน่าสนใจมาก พูดมากไม่ได้
เส้น
เพราะเออ
เส้นเรื่องมันมีความซับซ้อนอะไรอยู่พี่เวียร์
จริง ๆ มันก็ย่อยง่ายนะ แต่แต่ผมรู้สึกว่าด้วยการเล่าพอมันเป็นซีรีส์มีหลายมีหลายตอนอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะมีวิธีการที่แบบว่าดึงคนให้แบบคอยติดตามไปเรื่อย ๆ แบบว่าเหมือนกับพอดูจบ อี พี หนึ่งแล้ว เฮ้ย รวดเลยดีกว่า
อ่า
นะฮะก็คือมันมันเหมือนกับว่าก็ก็อดอดอดนอนได้ไม่เป็นไรครับแค่แค่วันเดียวคืนเดียวก็ดูจนจบเลย
อ่า
แล้วผมคิดว่ามันมันไม่ได้แค่แบบว่าซีรีส์แบบวิ่งหนีเนาะมันมีเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อน ของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจมีสอดแทรกเข้าไปเรื่องของ เอ๊ะอะ นู่นมีให้มีให้ตามมีให้ตามมีให้ตามเยอะก็หลุดก็หลุด
ภาพภาพซอมบี้เวอร์ชันในไทยกับเวอร์ชันต่างประเทศมันแตกต่างกัน
เฮ้ย
ในสายตาพี่เวีย
ของเราผมว่านะ ไม่แพ้เลย ผมว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่แบบสำคัญของของของซีรีส์เลยว่าแบบเราสามารถทำได้แบบเพียบเลยนะ นะนะฉายตั้งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศทั่วโลกนะ อยากให้คนได้เห็นนะอ่าซอมบี้ของเรา
อามาเจนน้องๆบ้าง
พี่ซี
พี่ซีนี่ก่อนเลย
วิ่งเหนื่อยไหมครับ
<laughs>
วิ่งเหนื่อยไหมลูก
ครับ เออเด็กๆ เรื่องวิ่งให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆละกันครับ ทุกคนเลย เราวิ่ง เราวิ่งกันหมด เราวิ่งทุกที่ เราวิ่งที่โล่ง เราวิ่งในตึก เราวิ่งบันได เราวิ่งทุกที่เลยที่เราจะวิ่งได้ครับ
พูดเหมือนเหนื่อย
ก็เหนื่อยอยู่ครับ
ในเรื่องเรามีมีส่วนช่วยเป็นอยู่ใน part ไหนครับพี่ซีกับน้องนิวเออ
อยู่คณะนิเทศศาสตร์ เราก็ต้องรักคนในคณะเรา ใครมาทำร้ายคนคณะเรา ไม่ได้ครับผม เราต้องแบบ protect แต่บางคนก็นิสัยไม่ดี แต่อยากจะบอกว่าผมเป็นคนนิสัยดีมาก
โอเค ในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่อง ในชีวิตจริงเลยฮะ เมื่อคำถามมันต้องคิด ครับผมเราต้องรอติดตามเพราะว่าอย่างที่พี่เบียร์บอกความสัมพันธ์มันหลายอย่างมากหลายกลุ่มมาก ทุกคนต้องแบบว่าติดตามตัวละครแล้วก็ค่อยๆจำแต่ละตัวละครไปครับผมถ้าทุกคนแบบรู้จักตัวละครแล้วมันจะยิ่งดูสนุกครับผม เราก็ติดตามดูกันว่าหนึ่งสองอุ้ยเอาละจะพูดละ คือมันต้องดูแบบต่อเนื่องมันจะสนุกมากและมันมาก ใช่
นูนิวนูนิวกับพี่เวียอยู่คณะเดียวกันไหมครับ
เอ๊ะพี่เวีย
กับกับ
พี่เวียผมกับพี่
มหาลัยเดียวกันแต่อยู่คนละคณะ
อ๋อ
คณะวิทยาศาสตร์
แต่ว่าถ้าผมกับ ถ้าผมกับเฮียอยู่คณะเดียวกันครับ แต่ว่าอยู่คนละรุ่น
เรามีหน้าที่อะไรครับ
ก็เราเราเป็นคณะนิเทศเราเน้นหน้าตาอย่างเดียวครับ สมองก็เป็นให้เป็นของคณะวิทย์ดีกว่า ใช่ส่วนของเราก็
เน้นวิ่ง
เน้น <laughs> เน้นวิ่งแล้วก็อะไรที่เราจะช่วยได้ คือคณะนิเทศเขาก็จะมีบางสิ่งที่เขาทำได้เหมือนกัน อย่างคณะวิทย์อะเขาก็จะอาจจะเรื่องความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ของเรา อย่างตัวนนท์น่ะเป็นคนที่ชอบ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ซึ่งผมรู้สึกว่าการถ่ายเนี่ยมันสำคัญเหมือนกันกับการที่จะ เอาไปวิเคราะห์หรืออะไรซอมบี้หรือเปล่า มันก็มีมันก็มีมีจุดที่ช่วยได้เหมือนกัน ใช่ครับ
มาสาวสาวสวยค่ะเจนิสค่ะ
ค่ะก็เอ่อสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือหลายคนคิดว่าเออซีรีส์ซอมบี้มันอาจจะเป็นโรคร้ายที่ไม่ได้มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันใกล้กับเอ่อโลกเรามากๆเลยมันใกล้เคียงมากเลย อย่างซีรีส์ซอมบี้เราเนี่ยถูกวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์จริง ๆ อ้างอิงจากหลักการทางวิทยาศาสตร์จริงค่ะ คือมันมีปรสิตชนิดหนึ่งแหละอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถเข้าไปควบคุมสมองคนได้ ซึ่งอันเนี้ยมันถูก research มาโดยนักวิทยาศาสตร์ไทย ร่วมกับคนเขียนบท ก็อยากให้ติดตามค่ะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเข้มข้นว่าซีรีส์ซอมบี้ของไทยเนี่ยมันก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะเธอ ใช่ อะไรใหม่ๆอ่ะหลายคนอาจจะไม่ค่อยแบบเชื่อว่าเจนนิสจะเป็นเด็กวิทย์แล้วก็นักวิจัยสาวได้ ถึงเราจะดูไม่น่าเชื่อ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเอ่อคนเขียนบทเนี่ยเขียนบทจากเอ่อตัวละครตัวแสดงจริงๆ เขาพบเจอเจนนิสมาแล้วเขาว่าอันเนี้ยเด็กวิทย์เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยที่ ที่คนไม่เคยเห็น จริงๆเป็นคนซีเรียสจริงๆเป็นคน introvert แต่พวกแกไม่เคยเชื่อกันนะไอ้พวกรัก
กล้าพูดนะ
introvert เหรอเนี่ย
เชื่อกันหน่อยได้ไหม
ให้ทำให้ทำให้ยืนยันหน่อยยืนยันหน่อยใช่ไหม
จริง ๆ แบบว่า introvert จ้า สุดๆคือแบบว่าดูดิ introvert แบบว่าพูดเป็นต่อยหอยนะ คือถ้าจะบอกถึงเจนนิสจริงๆอ่ะคือ character ทุกคนเขาอาจจะไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาเป็นคนที่พูดเก่งแล้วก็สามารถเข้าสังคมได้ดีอะไรเงี้ยแต่เขายืนยันผมจริงนะว่าเขาเป็นแบบทอมมี่ยังไม่เห็นแบบตอนเจนนิสเป็นเด็กเนิร์ดอยู่บ้านอะไรเงี้ย
แล้วเราเนิร์ดจริงไหม
ก็จริง ๆ เวลาเหมือนวิเคราะห์หรือว่าพูดอะไรเงี้ยก็จะเป็นมีมุมเนิร์ดเหมือนกันนะแต่ว่าข้อมูลที่มันลึกซึ้งจริงๆอะไรเงี้ยเชื่อไหมเงียบกันหมดเลยไม่เชื่อ
ไม่เชื่อกันหรอกคะทำไมเงียบค่ะ
โอเคฝากนิดนึงแล้วกันค่ะมีกลุ่มต่อไปรอคิว
ได้เลยค่ะ ฝากเลยค่ะให้
พี่ป๊อกก็ได้
พี่เวียดีกว่าพี่เวียดีกว่า
พี่เวีย
พี่ป๊อก
ให้ปอเวีย
ใช่ นอกจากไรเดอร์แล้วมีอะไร
นอกจากไรเดอร์แล้วจริงๆแล้วก็คือไม่ได้อยากให้ลุ้นมาก เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ทุกคนจะได้เจอกันแล้ว ก็อยากฝากซีรีส์ดีๆหนึ่งซีรีส์นะคะ ซึ่งพี่บอกเชื่อว่ามันจะเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจได้ของคนไทยเลยล่ะค่ะว่าซอมบี้เราไม่แพ้ชาติไหนจริงๆแล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่เวียแป๊บนึงยืนถ่ายรูปก่อน